วิถีชีวิตของชาวอาชางนะคะ อ่า ก็ลักษณะของบ้านของเขาก็คือจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค่ะ อ่า ผู้ชายก็คือจะจักสานแล้วก็จะไปล่าสัตว์นะ ผู้หญิงก็อยู่บ้านหุงหาอาหารค่ะ เอ่อ เครื่องดนตรีค่ะ เครื่องดนตรีของเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะเป็นพิณ เป็นคล้ายๆกับกีตาร์หรือว่าพิณค่ะ แล้วก็จะมีเหมือน เอ่อแคนใช่ไหมคะ ขลุ่ยน้ำเต้า ขลุ่ยน้ำเต้าค่ะ อ่า อันนี้คือจะแบบเป็น เป็นการปีนบันไดขึ้นไปใช่ไหมคะ นี่คือเป็นพิธีปีนบันไดมีด อ๋อ ชาว อ่า อาชางซี่ที่อาศัยอยู่ในยูนนานเขาก็คือจะมีพิธีปีนบันไดมีดด้วยค่ะ อ่า อันนี้ก็คือเป็นชักเขยอ ป๋าเหอตัวดิบ่า ป๋าเหอ ชักเขยอค่ะ แล้วก็คือมีพิธีลุยไฟด้วย พิธีลุยไฟ พิธี เอ่อ ขึ้นบันไดมีดเหมือนที่ภูเก็ตเลยเพื่อนๆ อ่า คือที่นี่คือแบบเขาทำพิพิธภัณฑ์ได้น่าสนใจมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นเครื่องประดับเนาะ เครื่องประดับเงิน อ๋อ อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เป็นเสื้อผ้าของชาวอาชางนะคะ อันนี้เป็นชุดเต็มยศก็ต้องจะไว้ใส่ในงานเทศกาลสำคัญเท่านั้น นี่ก็คือเป็นคล้ายๆกับฉลอมอ่ะ เขาก็คือจะแบบใช้ เอ่อ ใบตองหรือว่าใบไผ่นะ ในการห่ออาหารค่ะ แล้วก็คือกระติกน้ำ กระติกน้ำก็คือทำจาก เอ่อ ไม้ไผ่หรือว่า เอ่อ ต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็คือเป็นการขุดเจาะลงไปค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นชานะ ชาของชาของชาวอาชางค่ะ เขาก็คือชาวอาชางเขาก็จะแบบเหมือน เอ่อ เป็นชนเผ่าที่ เอ่อ เลี้ยงชีพด้วยการทำนาเนาะ แล้วก็จะมีการเก็บชาด้วยนะคะ อันนี้ก็คือขั้นตอนต่างๆในการทำชาของชาวอาชางค่ะ อุปกรณ์ในการทำชา เยชื่อชาไปด้วยป่ะ อ่า นะ อุปกรณ์ในการทำชาของชาวอาชางคือจะเป็นแบบ เอ่อ traditional ของเขา ครกไม้นะคะ ถังค่ะ แล้วก็จะมีกระจาดเหมือนบ้านเราแหละ อักษรอาชาง นะ อันนี้เป็นคัมภีร์
书盒，
ชูเหออ๋อกล่องกล่องเก็บกล่อง
就是放经书。对对对。
กล่องเก็บคัมภีร์ อ่า เป็นกล่องเก็บคัมภีร์ของเขานะคะ